คุณแม่รู้ไหมคะบางจังหวะนะคะบางนาทีนะเป็นนาทีแห่งชีวิตของลูกนะคะเราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่าค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะป๋องแป๋งช่วยเพื่อนนะคะถูกไฟดูดค่ะเดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะคะเวลาเกิดเหตุการณ์นะคะที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเล่มนี้นะคะจะสอนลูกนะคะเพื่อเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะว่าต้องทำอย่างไรนะคะวันนี้ที่โรงเรียนมีจัดงานนิทรรศการเกี่ยวกับอันตรายจากไฟฟ้านะคะแล้วเขาก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆค่ะแล้วเด็กๆหนึ่งคนนะคะก็ถูกไฟดูดค่ะแล้วทำไงคะถ้าน้องที่ไม่มีความรู้ก็อยากจะไปช่วยเพื่อนนะคะแล้วนะคะก็ไปจับไปดึงเพื่อนมานะคะไฟดูดก็จะดูดต่อไปเรื่อยๆค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะเราให้ความรู้ลูกนะคะเขาจะรู้นะคะว่าเวลาเพื่อนถูกไฟดูดนะคะเราจะต้องรีบวิ่งไปตามผู้ใหญ่นะคะให้มาช่วยนะคะจะบอกว่าเล่มนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะเรียกว่านะคะบางทีนะคะจังหวะชีวิตนะคะจังหวะอุบัติเหตุนะคะไม่สามารถบอกได้มาเมื่อไหร่นะคะว่าเราก็สามารถนะเตรียมการนะให้รู้ล่วงหน้าเรียกว่านะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะกับเล่มนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาป๋องแป๋งช่วยเพื่อนนะคะถูกไฟดูดนะคะถ้าสนใจนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยจะบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ